Hi guys
โอเค let's go สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Hi guys ชาวจัสมินิก้านะคะ
วันนี้นะคะจะมา reaction เพลง Atlas Single ล่าสุดกับเพลง
Your
ตลกร้าย Bad
Bad Comedy
คือหนูบอกเลยว่าอาจารย์บอกเลยว่าไอเนี่ยคือหลบหลบหลบ spoil คือฉันไม่ดูเลยแต่ฉันอยากดูมาก
หลบ spoil เหมือนกัน
ดูเลยได้ไหมจ๊ะเออมา
เบิกตัวค่ะพร้อมไหมยู
ย่อ
So ready เราไปดูเพลง MV นี้กันเลยดีกว่า
What บทมาแบบนี้เลยเหรอ
อ๋อ feel ซ้อมการแสดงอย่างนี้หรอ อุ๊ยมันแทบเขินอ่ะ <laughs> อ๋อเออใช่จริงด้วย อุ้ย อุ้ยเขา
Arm arm
ชื่ออาร์มนะเออวินเป็นอาร์มชื่ออาร์มเวอร์
เขาเป็นน้องปีหนึ่งปะ
เออเป็นไปได้
แล้วเขามีป้ายชื่อเพราะว่าเขาหรือเขาอยู่โรงละคร อ้าว
นี่มาละ
เป็นกรรมการเหรอ เป็นรุ่นพี่เหรอ
อุ้ยเออว่ะจริงด้วย
เป็นนี่เขินแล้วนะแบบเอาตรงๆป้าแบบเหมือน
อุ้ย
ATLAS นั่งเป็นกลุ่มอะ
เออ จริง อ๋อเขาเคยเป็นคนที่ทำอุ๊ยอุ๊ย
ทำอะไร
อุ๊ยเพลง นี้เป็นคนสอนเป็นคนสอนเลิศ เป็นแทนน่ารักมากเลยอ่ะ เอ้ย เอ้ย อุ้ยเขาสอนกันสองคนเนี่ย
เขาสอนมาสองเพลงเพื่อนแบบใดไม่ได้อันนี้เล่นไม่ได้
เขาสอนกันสอง คนละเพลง เออเออ
อ๋อแล้วละครเวที
อุ้ย
อ้าว คนนี้เลย เคแบงค์สยามพิคเนต
เป๊ะเลยปะ
ละครหิ่งห้อย The Musical
ใช่เลย อุ้ย
โอ้ยได้ทะเลาะกันอ่ะ
อืม
เฮ้ยแก
มันมี something อ่ะเข้าใจปะมันแบบ
ทำไมแบบ
มันดูมีเบื้องลึก
โอ้
เฮ้ยเอ็นดูน้องแพทอ่ะเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยจะร้องไห้อ่ะ รู้สึก sad อ่ะ รู้สึก sad แทนน้องแคทอ่ะ เหมือนเป็นแค่คนแก้เหงาอ่ะ
หลังละครจบ เรามีอะไรอยากจะบอกแกนะ
อุ้ย
เธอจะบอกอะไร เธอบอกอะไรเดี๋ยว
ฉันอยากรู้แล้ว
part 2ปะเนี่ย What the hell is this?
อุ้ยเอ็นดู
1,100
อาร์มอาร์มเรื่องนี้เขาชื่ออาร์ม Oh my god
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไร
ขนลุก
อยู่ตรงไหนใน
เปิดรูปคู่เมื่อกี้ปิดไม่ทัน เอาไงล่ะ เอายังไง
พี่เราคือเรารู้เหรออันนี้บอกอะไรได้ใช่ไหมคะ
Oh my god
โอเคเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเพิ่งนะ อันนี้เป็นเต้นอ่ะ
ไปไปไปเอ้ย เออ
แต่ขอบอกใน
คำเลย
To be continue.
เอาละอุ้ยมันมีช่วงท้ายๆอ่ะรู้สึกว่าอ่อนไหวอ่ะรู้สึกว่าน้ำตาจะไหลเอ็นดูน้องแททอ่ะ
แต่หนูกำลังเจาะลึกไปหนูรู้สึกว่า
เอออายังไง
หนูได้กลิ่น
กลิ่นอะไร
หนูต้องดู to be continue
เออว่ามันจะเป็นยังไงต่อแต่ว่าอันนี้ดีมากเลยอะรู้สึกว่าแบบ เพลงอะไรต่างๆแล้วก็ตัวแบบ MV นักแสดงต่างๆมันดูแบบมันดีอะก็คือเมื่อกี้เป็น story ที่แบบเป็นมุมมองของแทนก็คือตัวน้องแทท
ย่ อย่า
ในเรื่องนี้ใช่ไหมรู้สึกว่าความสัมพันธ์อะคือน้องแททชอบอาอายแหละในเรื่องคือชื่อไมค์ก็คือแทนอะชอบไมค์ใช่ไหม แต่ไมค์อะอาจจะแบบไม่ได้จริงจังไม่ได้คิดอะไรมาก กับแทนหรือเปล่า
เรามองว่าไมค์อ่ะคือใช้แทนอ่ะเป็นเหมือนเป็นคู่ซ้อม
แล้วพอ อ๋อเฉยๆหรอ
เพื่อไปขึ้นเวทีจริงเพราะว่าเหมือนเราเป็นเพื่อนสมมติโอเคแทนน้องแทดคือเป็นเพื่อนกับไมค์น้องอะใช่ไหมแล้วเขาก็แบบเออไหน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 มาสอนเราหน่อยสิว่าเออ
เออเออ เออ คิดแค่เพื่อนอย่างเงี้ยหรอ
เราจะต้องแบบเนี่ยเรามีฉากเนี้ยมีฉากเนี้ยกับอาร์มอะกับเออร์วินอ่ะเธอช่วยมาเป็นแบบคนซ้อมให้หน่อยได้ไหมเวลาขึ้นไงเรายังไม่มีคนซ้อมไงเราจะได้ซ้อมกับคู่อีกหนึ่งได้เหมือนเราซ้อมบทกับคนอื่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเหมือนเขาอาจจะเป็นคู่ซ้อมบทให้แทนน้องอาร์มหรือเปล่า
เออเออ อืม อืมอืมอืม อืม อืม อ่า ฉันว่าไม่ฉันว่าอาเนี่ยคิดว่าแบบเอ้ยเธอชอบฉันฉันก็เลยแบบลองแบบว่าอันนี้เข้าใจไหม
อ๋อ
ซึ่งพอมีอาร์มเข้ามาน้องอาก็แบบอาจจะแบบ เห็นว่าเขาชอบเหมือนกัน
อ๋อหมายถึงว่าเธอแบบโอ้คนนี้แบบชอบเราเราก็เลยคุยด้วยเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้เป็นมุมกล้า
ใช่ ใช่ มุมชานมุมชานในเรื่องนี
อ๋อ ส่วน มุม้จัดก็จะเป็นเหมือนแบบเออเนี่ยเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนซ้อมนี่แหละแต่ความจริงอ่ะน้องอะมี
เป็นเพื่อนซ้อมเฉยๆอืม
feeling ให้กับอาร์มเออ
อ่าโอเค
แต่น้องแทนอ่ะก็มี feeling ให้กับไม้
ไม่ อาร์มก็มี feeling ให้กับไมค์เหมือนกัน
แต่หนูบอกแล้วคุณผู้ชมหนูได้กินตูตูหนูก็เลยจะไปต่อ part 2หนูขอดูอีกนิด
อยากดู ไป เอาละน้องอาร์มมาละ
วิ่งวิ่งวิ่ง อ๋อนี่อันตอนที่เริ่ม
ใช่ใช่ใช่
แอบมองเธอแอบมองก่อนเธอจะเดินเข้ามาด้วย
They almost kiss เห็นว่าเขาจะอันนี้ก็เลย
ซ้ำแล้วเธอก็เดินออกมาเนียนๆเธอก็แค่ bye bye เฉยๆแต่เธอแอบมอง
ถูก ถูก
เอ้า
ขัดขวางไว้ก่อน
ได้เลย ได้สิ เรื่องที่เธอขอกันได้เลย ที่วันนี้เธออยากเป็นใจให้
อุ้ย
อายน่ารักอ่
เขา
เนาะ
ะ
ก็พอ เข้าใจ
อ๋อคิดถึงภาพเหรอ
เรื่องแค่นี้ไม่ใช่
ฮีเหม่อฮีเหม่อฮีเหม่อ
อืมอืม
เรื่องใหญ่
ฮีเหม่อฮีเหม่อ
พี่มาพี่มา
ธรรมดา
อุ้ยตอนเมื่อกี้ตอนเจอกันครั้งแรกปะ
เป็นคนให้ตรงใจเธอใจทำยังไง
แล้วพอเสร็จก็แบบอุ้ยโอเคป่ะอะไรอย่างเงี้ย
I don't even know what I'm supposed to say
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
เอาเขาดูออกเขาดูออกเขามองกันออกไง
แค่เธออยากพบเขาแต่จะไม่ทิ้งฉัน
อุ้ยทีนั้นจะแบบเพิ่งรู้สึกว่าแบบ
เอาวิเปลี่ยนสีผมนี้หล่อ แบบหล่อแบบอีกมุมนึงแบบดูแบบละมุน
เออ
โอ้
เออ นี่สอน อุ้ยหรือ อุ้ย พอดูสองอันแล้วเริ่มต้องเข้าเริ่มเข้าใจแล้วนะแต่ตอนเนี้ย
ทำไมเริ่มดูเริ่มรู้สึกว่าที่คิดผิด
จริงใช่เพราะฉะนั้นต้องดูสองอันนะทุกคน
Cause I can't let you go.
ไม่งั้นคุณจะไม่เข้าใจสิ่งนี้
So bad
Yeah, I just wanna know how ที่จะทำให้
เอ้ย
calm
ไม่ได้ไม่ตรง
I can't let you go right now.
ก็เพราะเขาเป็นคนที่ตรงใจเธอและใจทำยังไง I don't even know what I'm supposed to say or how you feel
เฮ้ย
ไปทำแบบไฟ
แค่เธออยากคบเขาแต่จะไม่ทิ้งฉัน ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อยู่ตรงไหนในใจของ
เดี๋ยวนะ
สรุปว่าฉันหรือว่าเขาที่เธอแค่คบไว้แค่เงา
เหมือนเขาทะเลาะกันเองอะเมื่อกี้แบบเรื่องของตัวเองอะ
หรือควรเป็นใคร ให้เล่นบทไหน
เอ้ยไม่ใช่ละ
เธอรู้ไหม
เธอหลังละครจบอ่ะ
เฮ้ย
เรามีอะไรอยากบอกเธอนะ
แล้วทำไมพูดเหมือนแพทเลยอะทำไมพูดเหมือน
น้องอาได้กลิ่นหรือเปล่าน้องอาได้กลิ่นเหมือนที่จัสมินได้กลิ่น
<laughs>
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไร
แต่น้องพออุ๊ยอุ๊ย เดี๋ยวนะ
ฉันรู้ว่าเขาที่เธอ
เฮ้ยแกเงาเอ้ยเอ้ย ดี
ให้เป็นคนคุยหรือควรเป็นใคร ให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธีเธอรู้ไหม ไม่คำเลย
End no end หมายถึงอย่าเพิ่ง end โอเค
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไรได้อยู่ตรงไหนในใจของเธอ
เฮ้ย เฮ้ยพี่หล่อว่ะหล่อว่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เธอรู้ฉันรู้ว่าเขาเธอเขาไปแก้เหงา
เอ้ย what
เธอมันมีอะไรจะบอกด้วยกันสองคนเลยเรามีอะไรจะบอก
ใช่
ต้องคุยหรือควรเป็นใคร
จบแล้วเหรอ
ให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธี
ยังไม่ให้จบอย่าเพิ่งจริงเหรอ
เอ้ย
เธอรู้ไหม
จริงปะ
พี่ ไม่ได้นะ no นะ
ไม
นั่น่
คำเลย
ฮะโยยังไม่จบสิไม่งั้นเราก็ไม่เข้าใจนะ
นั่นส
จะจิบจริงเหรอหรือให้เราคิดเองเหรอ
แต่ Oh my god โอเค end แล้ว
ฮะ
end แล้ว end แล้ว
ไอ้เราจริงดิ
XO ขึ้นขนาดนี้ละ end
Oh my god อ่ะเอา recap
คือรู้สึกว่าพอดูอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมุมมองแอบเปลี่ยนไปนิดนึงว่าอาร์มกับแทนก็คือชอบอา แต่อาดูไม่รู้เรื่องอะไรเลยในอันนี้ ดูแบบดูคิดแค่แบบ friends อะ
แต่สำหรับเนี่ย <laughs> ต้องหลับตาคิดแล้วนะ
<laughs>
เธอรู้สึกว่าอาอะ
เออ
ก็มี feeling ให้นี่สักใครสักคนหนึ่ง
ทั้งคู่เหรออ่ะใครสักคน
แต่อารู้สึกตะหงิดตะหงิด
อืมอืม
ว่าทำไมสองคนนี้ถึงแปลกๆเลยได้เหล่มองตลอดเลยว่าสองคนนี้มีพฤติกรรมแปลกๆหรือเปล่า
อืม อืม
ก็จะมองตลอดว่า reaction ของเขาสองคนนี้เป็นยังไง
เป็นยังไงเหรออ๋อ
เพราะความจริงแล้วน้องอาอะก็มี feeling นะดูแล้วไม่ใช่ว่าไม่แบบเป็นเพื่อนนะดูออกว่ามี feeling นะแต่เป็นของพอเป็นของที่อยู่กับ
เออ
อาร์มเนี่ยหรือเออร์วินเนี่ย
อืม
เหมือนน้องเริ่มรู้อะไรมาทำให้หน้าจากความที่ว่าไม่ได้คิดอะไรเลยเป็นคิดเริ่มคิดละ
อ๋อ เออ
ว่ามี something หรือเปล่ามันทำให้เขามีกระบวนการคิดไงมีกระบวนการงงกระบวนการสับสนเกิดขึ้นมา
เออ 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 น่าคิด
ยังไง
ทุกคนต้องไปวิเคราะห์กันแต่ว่าขอฉากหนึ่งได้ปะ
ได้
ก็คือฉากที่อ้ามกับแทนทะเลาะกันอะ <laughs> ให้ feeling เหมือนแบบคู่รักทะเลาะกันเลยอะ <laughs> เดี๋ยวพอเจอสองคนนี้นะคะดิฉันจะสอบถามเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงคะหรือว่าสำหรับใครก็ต้องไปดูกันเยอะ
ไม่แต่ฉันจะไปดูเอง
ดูหลายๆครั้งฉันต้องไปดูอีก
เพราะว่าดูว่า หนูรีบจบเพราะหนูจะไปดูต่อละ
เออไปดูต่อละ
พี่หนูขอไปดูต่อกันแป๊บนึง
ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย guys
บาย
ไปจ้าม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 าบา
ถ้าตัวจะจริงฉันตัวอะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย